อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ค่ะจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชัน kalmaegi ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งกับมีลมแรงโดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดมหาสารคามศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่และพายุดีเปรสชันลูกนี้ก็ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่เรียบร้อยและมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปโดยพายุนี้จะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากจากอิทธิพลของพายุนะคะก็ส่งผลทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมในส่วนของทะเลอันดามันและภาคใต้ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีคลื่นลมค่อนข้างแรงโดยจะมีคลื่นสูงได้ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะและพื้นที่ต่อไปนะคะที่จะเกิดฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันลูกนี้จะมีพื้นที่ไหนจังหวัดใดกันบ้างติดตามอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าไปพร้อมๆกับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ในช่วงบ่ายๆเย็นๆกับแอดมินบ่ายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะอัปเดตเส้นทางล่าสุดของพายุกันค่ะคุณผู้ชมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 14 ลงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะคะสำหรับพายุไต้ฝุ่น kalmaegi ที่ตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วนะคะเป็นพายุดีเปรสชันค่ะพายุดีเปรสชัน kalmaegi นะคะก็ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะเมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะโดยพายุนี้นะคะมีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะหรือที่ละติจูด 15.2 องศาเหนือลองติจูด 105.2 องศาตะวันออกนะคะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะและปกคลุมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนและภาคเหนือในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ 7 และ 8 พฤศจิกายนค่ะและจากอิทธิพลของพายุนะคะ kalmaegi ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 7 8 และ 9 พฤศจิกายนค่ะประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะโดยจะเริ่มจากทางด้านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนอย่างที่แอดมินกล่าวมาในทุกๆคลิปวิดีโอนะคะก็คือจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือไล่ไปตามลำดับนะคะแอดมินก็ขอเน้นย้ำอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ในบริเวณที่เกี่ยวข้องนะคะที่แอดมินเอ่ยมานะคะก็ขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากว่าจากที่แอดมินได้ติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะตอนนี้ก็มีสภาวะน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วค่ะเกิดน้ำท่วมขังนะคะแล้วก็เกิดน้ำล้นตลิ่งขึ้นด้วยนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะปลอดภัยนะคะและขอให้สถานการณ์ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วค่ะติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุนะคะและอิทธิพลของพายุที่จะกระทบในบริเวณพื้นที่ไหนจังหวัดใดกันไปแล้วค่ะแอดมินขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะในส่วนของกรมชลประทานค่ะจะมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำนะคะมากกว่า 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำตั้งแต่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะคะเพิ่มสูงขึ้นในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำค่ะและกรมชลประทานนะคะก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยานะคะฉบับที่ 10 ลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นะคะส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา 11 จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดอุทัยธานีค่ะชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานะคะลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครค่ะส่วนรายละเอียดนะคะจะเป็นในส่วนของอำเภอใดนะคะตำบลใดกันบ้างคุณผู้ชมสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ในรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแอดมินขออนุญาตลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะซึ่งรายชื่อนะคะค่อนข้างเยอะค่ะแอดมินขออนุญาตลงเป็นส่วนของรายละเอียดนะคะสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ในรายชื่อจังหวัด 11 จังหวัดเมื่อสักครู่นะคะซึ่งจะแยกย่อยออกเป็นตำบลเป็นอำเภอไปอีกนะคะสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ค่ะเนื่องจากว่านะคะในคลิปเช้าแอดมินได้อัปเดตรายชื่อจังหวัดพื้นที่เสี่ยงที่จะเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ไปแล้วนะคะในคลิปนี้แอดมินขออนุญาตแจ้งรายชื่อจังหวัดที่จะต้องเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากในวันพรุ่งนี้ก็คือ 8 พฤศจิกายน 2568 ค่ะภาคเหนือนะคะก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่นะคะอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะในจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิและนครราชสีมาภาคกลางค่ะในจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาค่ะสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะส่วนภาคใต้นะคะก็จะมีจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะโดยในวันนี้นะคะลักษณะสภาพอากาศของแต่ละภูมิภาคนะคะตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์พิษณุโลกและพิจิตรอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสค่ะในบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งกับมีลมแรงด้วยค่ะในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษยโสธรมุกดาหารสุรินทร์ร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นบุรีรัมย์นครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 25-28 องศาเซลเซียสในบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันตกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้ 7 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ อันนี้แอดมินขอสรุปคร่าวๆโดยรวมเลยนะคะ เพราะว่าคลิปเช้าแอดมินอธิบายไปแล้วในส่วนของการอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้านะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ อัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าค่ะ ตั้งแต่ 7 8 9 นะคะ ยังคงมีฝนเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุ kalmaegi ค่ะ ที่อ่อนกำลังลงนะคะ จากพายุไต้ฝุ่นเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็พายุดีเปรสชันเคลื่อนเข้าปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกก็คือจังหวัดอุบลราชธานีในบริเวณอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนตัวครอบคลุมในบริเวณพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะคะ และครอบคลุมในส่วนของภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะ ไปเรื่อยๆตามลำดับนะคะ และในวันนี้พรุ่งนี้นะคะ 7 และ 8 นะคะ ก็ยังคงครอบคลุมอยู่ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือค่ะ ในวันที่ 9 นะคะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในส่วนของพื้นที่อื่นๆค่ะอาจจะหลงเหลือบ้างเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณตอนบนๆอย่างเช่นภาคเหนือตอนบนๆนะคะในช่วงวันที่ 9 ค่ะส่วนบริเวณภาคใต้นะคะจากอิทธิพลของพายุก็ส่งผลทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดแรงขึ้นทำให้คลื่นลมแรงขึ้นแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคใต้ด้วยค่ะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะและในช่วงวันที่ 10 เป็นต้นไปค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10มวลอากาศเย็นนะคะจากประเทศจีนก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมอีกครั้งในช่วงวันที่ 10 นะคะปกคลุมทางด้านตอนบนนะคะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองบ้างนะคะในช่วงแรกยังคงมีฝนนะคะเป็นฝนปะปลายเกิดขึ้นนะคะเป็นฟ้าครึ้มฝนโปรยนะคะในช่วงแรกๆยังคงมีฝนเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะอากาศก็จะค่อยๆเย็นลงนะคะฝนก็ค่อยๆลดลงเช่นกันโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10 11 และ 12 นะคะสัญญาณของลมหนาวกลับมาชัดเจนอีกครั้งนะคะในช่วงวันที่ 13 ค่ะสัญญาณของลมหนาวกลับมานะคะก็คือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 11 12 นะคะก็ได้เคลื่อนปกคลุมต่อเนื่องและเพิ่มความแรงมากขึ้นทำให้อากาศนั้นหนาวเย็นมากขึ้นนั่นเองค่ะโดยอุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะในวันที่ 13 14 และ 15 ไปจนถึงวันที่ 16 ค่ะปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะในบางพื้นที่ยังคงมีฝนบ้างเป็นฝนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงวันที่ 10 นะคะก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นมาต่อเนื่องนะคะไม่มีฝนหายไปนะคะอาจเพียงแค่ลดลงบ้างนะคะในส่วนของภาคใต้แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นอยู่ค่ะนั่นก็นี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะสภาพอากาศล่วงหน้าตั้งแต่วันที่7 ถึง 16 พฤศจิกายนค่ะและจากการอัปเดตของโมเดลนะคะหลังจากที่พายุ kalmaegi นะคะสิ้นสุดลงค่ะเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าในโมเดลนั้นมีพายุอีกหนึ่งลูกนะคะเกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะและมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์อีกเช่นเคยนะคะหลังจากที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะต้องรับศึกหนักกับพายุ kalmaegi ไปนะคะสร้างความเสียหายไปพอสมควรเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีพายุลูกใหม่จะเคลื่อนผ่านอีกนะคะพายุลูกนี้นะคะมีชื่อว่าฟุงว่องนะคะหากแอดมินออกเสียงผิดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะคะและจากแนวโน้มนะคะที่อัปเดตนะคะพายุลูกนี้ไม่มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะคะพายุลูกนี้เคลื่อนผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์หลังจากนั้นนะคะก็จะม้วนตัวกลับนะคะพอลงสู่ทะเลจีนใต้คาดว่านะคะจะลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 10 นะคะประมาณวันที่ 10 11 นะคะช่วงวันที่ 9 คาบเกี่ยวมาหาวันที่ 10 นะคะจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้หลังจากนั้นนะคะคาดว่าจะม้วนนะคะกลับขึ้นไปนะคะโค้งผ่านแถวบริเวณไต้หวันนะคะแล้วก็กลับขึ้นไป ไม่มาประเทศไทยนะคะก็คงต้องติดตามอัปเดตกันต่อค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะเช่นเคยค่ะก่อนจะไปอัปเดตนะคะปริมาณของฝนสะสมตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะเราก็มาติดตามอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศนะคะในช่วงบ่าย 14:50 น.ของวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ค่ะจากอิทธิพลของพายุนะคะดีเปรสชัน kalmaegi ที่ปกคลุมนะคะก็ส่งผลให้ฝนเกิดขึ้นนะคะตกอยู่ในช่วงเวลา 14:50 น.ของวันนี้นะคะมีฝนเกิดขึ้นนะคะแถวบริเวณเวียงจันทร์บ้านโพนค้องบ้านประโคบ้านโพนทันบ้านคำบอนนะคะบริเวณหนองคายอุดรธานีค่ะน้ำโสมนะคะนนวารีนาส้มโฮงหนองบัวลำพูบ้านคอกวัวค่ะบ้านเลยตาวตาดหนองอีเลิงวังเพิ่มทุ่งพระชุมแพเกษตรสมบูรณ์นะคะบริเวณทรัพย์เจริญค่ะหนองไผ่วิเชียรบุรีกุดชุมแสงนะคะแล้วก็บริเวณเนินมะขามป้อมลำนารายบำเหน็จนรงค์ค่ะบ้านปรางบัวใหญ่ค่ะชัยภูมิบ้านท่านางแนวนะคะบ้านหนองลวกพัฒนาบ้านหนองดินดำค่ะศาลาทองนะคะขอนแก่นเดชอุดมบ้านกระบะค่ะกุดรังมหาสารคามในบริเวณกาฬสินธุ์นะคะช่วงนี้ค่อนข้างเบาบางลงแล้วนะคะบริเวณบ้านหัวขั้วค่ะวาปีปทุมนะคะนาเชือกแล้วก็บริเวณบัวใหญ่ประทายโนนสูงพิมายค่ะพยัคฆภูมิพิสัยนะคะสตึกคูเมืองบุรีรัมย์บ้านตะขบแล้วก็บริเวณอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะสีคิ้วปากช่องนะคะมวกเหล็กวังม่วงสระบุรีนะคะนครนายกแล้วก็บริเวณปราจีนบุรีค่ะหนองไฮพนมสารคามฉะเชิงเทราพนัสนิคมหนองว่านะคะบริเวณสระแก้ววัฒนานครค่ะแล้วก็ครอบคลุมขึ้นมาบริเวณตาพญาค่ะหนองเสม็ดกุดโบดนะคะบริเวณบ้านบุนางรองละหารทรายบ้านกรวดพับพราชัยค่ะบุรีรัมย์กระสังสุรินทร์นะคะปราสาทในส่วนของสุรินทร์นะคะศรีสะเกษก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะคะเหลือไว้เพียงแค่บางอำเภอค่ะนะคะในบริเวณอุบลราชธานีก็อาจจะหลงเหลือบ้างนะคะบริเวณอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะแล้วก็ตั้งแต่บริเวณยางชุมน้อยค่ะคำเขื่อนแก้วยโสธรนะคะบริเวณอำนาจเจริญบ้านกุดกลอยบ้านนาเวียงค่ะแล้วก็บริเวณบ้านกงกุกนะคะร้อยเอ็ดเสลภูมิทรายมูลค่ะบ้านแตงนะคะบ้านกุดคอการโพชัยนามนกุชินารายนะคะบ้านส่งมุกดาหารนิคมคำสร้อยนะคะบริเวณหนองหอยท่าแล้วก็ดอนตาลนะคะในบริเวณทางด้านอุบลราชธานีตอนนี้เริ่มคลายตัวแล้วนะคะฝนอาจหลงเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะไม่หนักในส่วนของภาคเหนือนะคะฝนก็มีครอบคลุมตั้งแต่แถวบริเวณบ้านเหมืองแพร่นะคะท่าลี่บริเวณบ้านนายางค่ะชาติตระการนครไทยบ้านวังกลุ่มนะคะซำหวายบ้านห้วยตั้งอำเภอเมืองพิษณุโลกบ้านใหม่ บริเวณท่าพลเพชรบูรณ์เนินมะปรางนะคะพิจิตรตะพานหินบึงนารางบางมูลนาคชุมแสงหนองบัวชนแดนนะคะบริเวณไผ่สาลีค่ะบ้านตะเคาะนะคะสำโรงอินบุรีค่ะวงเวียนสระแก้วท่าช้างแล้วก็บริเวณสระบุรีนะคะอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะคะครอบคลุมลงมาจนถึงพระนครศรีอยุธยา ส่วนทางด้านตะวันตกนะคะอาจเป็นฝนนะคะกระจายออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆแถวบริเวณลานสักค่ะนอกนั้นก็ยังคงปลอดโปร่งอยู่นะคะในบริเวณของภาคเหนือซึ่งนะคะจะตกต่อไปจากนี้ในช่วงเวลาถัดไปนั่นเองค่ะส่วนภาคใต้นะคะในช่วงเวลานี้มีฝนเกิดขึ้นบริเวณบ้านคลองลอยมาบอมฤตนะคะแล้วก็แถวบริเวณปางสองราค่ะเกาะสองนะคะ บ้านกระปงค่ะตะกั่วป่าพังงานะคะพระแสงฉวางท่าสลาทุ่งสงค่ะชะอวดนะคะบ้านหนองบอนบริเวณอำเภอเมืองตรังค่ะหาดใหญ่ค่ะคลองแงะควนโดนสตูลสะเดานาทวีนะคะสะบ้าย้อยแล้วก็บริเวณปะนังสตานะคะในส่วนล่างสุดใกล้ๆกับตำบลแม่หวาดนะคะก็มีใกล้ๆเคียงแถวก็บริเวณจุฬาภรณ์พัฒนานะคะก็มีฝนในระดับปานกลางนะคะบริเวณทางภาคใต้เกิดขึ้นเช่นกันค่ะและจากที่อัปเดตปริมาณของฝนสะสมกันไปในคลิปเช้านะคะทุกอย่างก็เป็นไปตามที่อัปเดตไว้นะคะกลุ่มฝนเกิดขึ้นถัดไปในพื้นที่ที่อัปเดตกันเอาไว้ค่ะหลังจากนั้นเรามาดูกันในช่วงเย็นของวันนี้ไปจนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้กันค่ะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ในช่วงเวลาประมาณนะคะ 18 นาฬิกานะคะ 17-18 นาฬิกาฝนยังคงปกคลุมนะคะส่วนใหญ่อยู่แถวบริเวณทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็ครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือด้วยนะคะบางส่วนก็คือเป็นในส่วนของพิษณุโลกพิจิตรนะคะนครสวรรค์อุทัยธานีบริเวณหนองบัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรบูรณ์หล่มสักนะคะก็คือครอบคลุมจนถึงบริเวณจังหวัดน่านนะคะในส่วนของภาคเหนือปริมาณของฝนยังคงครอบคลุมอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะครอบคลุมด้านตะวันออกบ้างบางส่วนในบริเวณพื้นที่สระแก้วนะคะก็มีครอบคลุมเล็กๆน้อยๆส่วนภาคใต้นะคะยังคงมีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะแต่ฝนเบาๆบางๆลงแล้วนะคะในช่วงเย็นค่ะปริมาณของฝนในบริเวณภาคเหนือนะคะตอนบนหรือว่าด้านตะวันตกยังคงปลอดโปร่งอยู่นะคะในช่วงเย็นค่ะเลื่อนกันไปดูต่อนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาค่ะฝนยังคงครอบคลุมอยู่นะคะเน้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะครอบคลุมในส่วนของบริเวณจังหวัดอุดรธานีค่ะนากลางน้ำโสมเลยภูเรือนะคะบริเวณบ้านนาคำดงสวรรค์บ้านธาตุนาว่าสกลนครท่าแขกมุกดาหารนะคะกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ขอนแก่นบ้านไผ่ชุมแพหล่มสักเพชรบูรณ์หนองไผ่วิเชียรบุรีชัยภูมิค่ะบำเหน็จนรงค์บัวใหญ่นะคะพยัคฆภูมิพิสัยบุรีรัมย์นะคะสุรินทร์ในส่วนของนครราชสีมานะคะฝนก็จะเริ่มเบาๆบางๆลงนะคะในอุบลราชธานีก็เช่นกันนะคะในช่วงกลางดึกของวันนี้ฝนก็เริ่มเบาบางลงแล้วแต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นอยู่นะคะส่วนฝนนะคะจะเริ่มพัดขึ้นมาทางด้านบริเวณตอนบนนะคะภาคทางด้านตะวันตกแล้วก็ตอนบนๆมากขึ้นนะคะโดยครอบคลุมนะคะตั้งแต่บริเวณอำเภองาวค่ะเชียงคำนะคะพะเยาเทศบาลเมืองน่านค่ะอำเภอ2อำเภอเมืองแพร่นะคะบ้านโอ้ยวังชิ้นอุตรดิตถ์นะคะบ้านสวนแล้วก็บริเวณเชียงคานภูเรือเลยนครไทยค่ะสวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกนะคะ ตากกำแพงเพชรบ้านโค้งวิไลพิษณุโลกพิจิตรค่ะบริเวณหล่มสักเพชรบูรณ์นะคะหนองบัวนครสวรรค์อุทัยธานีลานสักหันคาค่ะสระโบสถ์วงเวียนสระแก้วนะคะครอบคลุมจนถึงบริเวณพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็บริเวณปากช่องปราจีนบุรีนครนายกด้วยนะคะแต่จะเป็นฝนเบาๆบางๆนะคะเป็นฝนไม่หนักค่ะนะคะในส่วนของภาคใต้นะคะเมื่อสักครู่ฝนก็เริ่มจางหายไปแล้วนะคะในช่วงเวลา 21 นาฬิกาฝนก็เริ่มเบาบางจางหายไปอาจจะยังคงหลงเหลือเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะยังคงตกอยู่บ้างแถวบริเวณตรังนะคะคีรีวงศ์หาดใหญ่แล้วก็บริเวณพัทลุงกระบี่ภูเก็ตนะคะอาจยังมีฝนเบาๆเกิดขึ้นอยู่ค่ะเลื่อนกันไปดูต่อในช่วงดึกค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่จะกรีดยางช่วงนี้นะคะก็คงต้องงดไว้ก่อนนะคะเนื่องจากว่ามีปริมาณของฝนเกิดขึ้นครอบคลุมนะคะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคใต้นะคะลองดูกันสักนิดค่ะว่าในภาคใต้จะสามารถกรีดยางได้ไหมนะคะซึ่งฝนของภาคใต้ในช่วงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนะคะมักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางวันค่ะ เลื่อนกันไปดูต่อในช่วงเวลา 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะคะฝนนะคะยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะนะคะครอบคลุมตั้งแต่บริเวณนครราชสีมาบุรีรัมย์นะคะขึ้นมานะคะส่วนบริเวณใต้จากนครราชสีมาลงมาอย่างเช่นคอนบุรีนางรองโนนดินแดงนะคะจะค่อนข้างปลอดโปร่งแล้วรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสุรินทร์ขุขันธ์นะคะศรีสะเกษกันทรลักษ์เดชอุดมอุบลนะคะก็จะเริ่มเบาๆลงแล้วนะคะฝนจะค่อยๆขยับขึ้นตอนบนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนบริเวณทางภาคใต้นะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางนะคะสามารถที่จะกรีดยางได้ค่ะเนื่องจากว่ามีฝนนะคะปะปลายเบาๆบางๆนะคะอาจมีเกิดขึ้นได้แถวบริเวณประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็แถวบริเวณหาดใหญ่จะนะนาทวีค่ะสะเดาคลองแงะสะบ้าย้อยปัตตานีสงขลาควนเนียงควนโดนนะคะอาจมีฝนเกิดขึ้นบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆส่วนฝนนะคะที่เป็นปริมาณค่อนข้างที่จะเป็น ค่อนข้างเยอะนะคะเกิดขึ้นแถวบริเวณตั้งแต่อำเภองาวค่ะเชียงใหม่ลำปางอำเภอ2บ้านโอยนะคะอำเภอเมืองแพร่วังชิ้นอำเภอลี้อุตรดิตถ์บ้านสวนนะคะสวรรคโลกสุโขทัยนาตาโพค่ะอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะพิษณุโลกนะคะบริเวณนครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์พิจิตรหนองไผ่วิเชียรบุรีหนองบัวนครสวรรค์นะคะอุทัยธานีบ้านโค้งวิไลกำแพงเพชรค่ะแม่สอดพบพระอุ้มผางนะคะบริเวณลานสักบ้านไร่หันคาวงเวียนสระแก้วนะคะสระโบสถ์แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของพระนครศรีอยุธยาห้วยกระเจ้ากาญจนบุรีกำแพงแสนบางเลนนะคะก็คือครอบคลุมบ้างบางอำเภอของนครปฐมนะคะสองพี่น้องนะคะรวมไปถึงบริเวณศรีประจันท่าช้างอ่างทองอินบุรีนะคะ สระบุรีบ้างเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะฝนยังคงมีเกิดขึ้น บริเวณทางด้านภูเรือค่ะเลยท่าลี่เชียงคานน้ำสมนะคะในบริเวณนากลางค่ะอุดรธานีนะคะบ้านนาคำชุมแพชัยภูมิบำเหน็จนรงค์บัวใหญ่ค่ะและในช่วงดึกๆมานะคะฝนมาครอบคลุมอยู่ในส่วนของบริเวณนครราชสีมาค่อนข้างหนักนะคะโดยเฉพาะในบริเวณอำเภอพิมายโนนสูงนะคะบ้านปรางบำเหน็จนรงค์แล้วก็ตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะรวมไปถึงบัวใหญ่ชัยภูมินะคะบ้านท่านางแนวค่ะอำเภอพลนะคะประทายแล้วก็ในส่วนของบุรีรัมย์ในบริเวณอำเภอคูเมืองตะขบสตึกนะคะพยัคฆภูมิพิสัยสนมนะคะอันนี้อาจเป็นฝนปรอยๆเท่านั้นนะคะแล้วก็ฝนก็เบาๆเกิดขึ้นได้ด้วยแถวบริเวณบ้านไผ่ขอนแก่นกาฬสินธุ์กุฉินารายณ์นะคะนั่นก็หมายความว่าปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะเวลาช่วงเย็นของวันนี้ก็คือตกต่อเนื่องนะคะในบางพื้นที่คือตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกค่ะ 23 นาฬิกา 24 นาฬิกากันเลยนะคะเลื่อนกันไปดูต่อค่ะในช่วงเวลาประมาณ 2-3 นาฬิกานะคะปริมาณของฝนนะคะจากที่เราอัปเดตก็คือตกครอบคลุมนะคะรายชื่อจังหวัดเมื่อสักครู่ที่แอดมินเอ่ยมานะคะยังคงเกิดขึ้นแต่แค่เป็นฝนเบาๆบางๆลงบ้างในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนะคะฝนก็เริ่มเบาบางลงนะคะฝนจะเริ่มขยับเข้ามาทางด้านตะวันตกมากขึ้นครอบคลุมในส่วนของนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นอุดรธานีเลยหนองคายนะคะก็คือครอบคลุมมาทางนี้มากขึ้นแล้วก็ครอบคลุมมาในส่วนของบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะคะคาบเกี่ยวและจะมีฝนค่อนข้างเยอะค่ะแถวบริเวณนะคะทุ่งเสลี่ยมบ้านหนองจังอำเภอเมืองจังหวัดตากบ้านนาโบดแม่สอดค่ะเจดีโคพบพระแม่ละมาดนะคะพานกระต่ายกำแพงเพชรลานตาบัวพิจิตรตะพานหินบึงนารางโค้งวิไลบ้านไร่ปางมะค่านครสวรรค์นะคะหนองฉางอุทัยธานีชัยนาทหันคาอินบุรีท่าช้างโคกสำโรงวงเวียนสระแก้วแล้วก็ศรีประจันนะคะแล้วก็แถวบริเวณอำเภอเมืองพิจิตรค่ะเนินมะปรางชนแดนท่าพลเพชรบูรณ์หนองไผ่บ้านทรัพย์เจริญค่ะวิเชียรบุรีนะคะครอบคลุมเลยนะคะในส่วนของภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะคะต่อเนื่องจนถึงในบริเวณนาตาโพค่ะสามเงานะคะท่าสองยางแม่สริดอมก่อยบ่อสลีดอยเต่าอำเภอลี้ล้อมแรดนะคะศรีสัชนาลัยค่ะอุตรดิตถ์บ้านวังโป่งนายางท่าปลาบ้านสวนฝากท่านะคะบริเวณบ้านน้ำพุค่ะเวียงสาร้องกวางอำเภอเมืองแพร่เด่นชัยอำเภอลองนะคะแล้วก็บริเวณลำปางค่ะบ้านวังยาวนะคะบ้านทุ่งข้าวหางโฮ่งมะค่าดอยเต่า นะคะบริเวณบ้านดอยแก้วค่ะขออภัยลำพูนค่ะบ้านท่าหม่อนนะคะเชียงใหม่เสมิงแม่วางแม่แจ่มนะคะบ่อสรีแม่ลาน้อยแล้วก็บริเวณบ้านแม่ตะละนะคะบ้านห้วยไร่นะคะมีฝนส่วนบริเวณตอนบนๆอาจมีบ้างนะคะเป็นฝนปรอยๆบริเวณแม่จันเชียงรายนะคะแม่สวยชัยปราการแม่อายหลวงนะคะอาจมีฝนปรอยๆเกิดขึ้นได้ค่ะในช่วงเวลา 6 นาฬิกานะคะสัญญาณของฝนก็ยังคงครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะจากบริเวณนครราชสีมาก็ขยับนะคะมาแถวบริเวณบำเหน็จนรงค์วิเชียรบุรีหนองไผ่นะคะส่วนบริเวณทางภาคใต้นะคะฝนก็ค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะตั้งแต่ช่วงดึกมานะคะฝนอาจมีได้เบาๆบางๆเล็กๆน้อยๆค่ะสามารถออกไป ทำกิจกรรมการเกษตรได้นะคะออกไปกรีดยางได้ค่ะคุณผู้ชมในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเมื่อสักครู่นะคะมีโอกาสน้อยนะคะคุณผู้ชมบางพื้นที่เท่านั้นนะคะที่จะออกไปทำประกอบกิจการเกษตรนะคะช่วงพื้นที่นะคะที่รับฝนมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะก็จะเริ่มคลายตัวในช่วงกลางดึกของคืนวันนี้นะคะจากที่เราเลื่อนกันไปดูนะคะในช่วงเช้าเมื่อสักครู่6โมงเช้า7โมงเช้านะคะฝนยังคงเกิดขึ้นครอบคลุมอยู่ในพื้นที่เดิมๆใกล้เคียงนะคะส่วนในช่วงเวลาสายไปกว่านี้นะคะคุณผู้ชมเวลาประมาณ 9 นาฬิกา 10 นาฬิกาค่ะฝนเริ่มขยับสูงขึ้นนะคะโดยฝนหนักๆจะเริ่มครอบคลุมไปในส่วนของพะเยานะคะแพร่ลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะคะมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะลองเลื่อนกันไปดูต่อค่ะว่าปริมาณของฝนจะตกไปจนถึงช่วงเวลาไหนกันนะคะเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงนะคะ จากที่เราอัปเดตกันเมื่อสักครู่นะคะหย่อมความกดอากาศต่ำค่อยๆเคลื่อนปกคลุมไปนะคะคุณผู้ชมปกคลุมไปนะคะจนถึงช่วงเช้านะคะ3 นาฬิกานะคะหย่อมความกดอากาศต่ำก็เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆปกคลุมไปในส่วนของตอนบนนะคะเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะก็หายไปก็จะทิ้งเอาไว้ในความชื้นนะคะมีความชื้นที่ปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านตอนบนนะคะทำให้เกิดฝนครอบคลุมอยู่ในบริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือนะคะเริ่มตั้งแต่พะเยาเชียงใหม่ลำปางลงมาเลยนะคะมีฝนครอบคลุมตลอดเลยนะคะส่วนอัปเดตไปจนถึงช่วงเย็นนะคะก็ยังคงมีฝนครอบคลุมอยู่นะคะจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่จะสลายตัวจากพายุเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะแล้วก็สลายตัวปกคลุมในส่วนของประเทศไทยตอนบนค่ะส่วนภาคใต้นะคะสัญญาณของฝนก็จะเริ่มกลับมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะคะ 12 นาฬิกา 13 นาฬิกาสัญญาณของฝนทางภาคใต้ก็เริ่มกลับมาครอบคลุมอีกครั้งค่ะและนี่ก็เป็นการนะคะติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามอัปเดตสภาพอากาศอีกครั้งในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะและขอบพระคุณมากค่ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะแอดมินนะคะรบกวนคุณผู้ชมนะคะฝากเข้ามารายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านให้แอดมินได้ทราบนะคะใต้คลิปวิดีโอนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแอดมินยินดีตอบทุกคอมเมนต์ค่ะและขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝนฟ้าและก็ลมนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านปลอดภัยค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ